你将子情王更乐，福建心家王王，何水呀花必在刀这等儿来命王更乐水水来报偿。
你较知老心是何等啊？
也挂一样灵，必在断。
我会骗山子花母。
乐贵贵从头，所谓命断。
千回泪相风啊，包天来心安。我是水地。
นางเล่าเรื่องของนางแล้วนะครับบอกว่านางคือ นางหลี่มเหสีฝ่ายซ้ายของฮ่องเต้องค์ก่อนนะ เปาบุญจิ้นนี่ตกใจเลยนะครับฮ่องเต้น่ะสิ้นพระชนไปนานแล้ว แต่ทำไมมเหสีฝ่ายซ้ายของฮ่องเต้องค์ก่อนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ
风水更昂，金庙王啊来当，将军东王，亚国国条一主宰，从未别归不子昂，随风当中老王哦，东西在见，为当母王，金条条他平安日，金家亚国心巴啊。
หญิงชราป่าบอดคนนี้ จะเป็นไปได้ไหม ว่านางคือพระนางหลี่มเหสีฝ่ายซ้ายของฮ่องเต้องค์ก่อนที่สิ้นพระชนไปนานแล้ว แล้วเวลานี้องค์ฮ่องเต้องค์ใหม่ ก็ขึ้นมาครองเมืองแล้ว
来，你这边无当，你这是最你在经你好美
พ่อปุนจินถามว่า นางมีหลักฐานอะไรว่านางคือพระนางหลี่มเหสีฝ่ายซ้ายของฮ่องเต้องค์ก่อน แต่แล้วหญิงชราตาบอดคนนั้นก็ชู ป้ายหยกนะครับ เล่งหงป่วยนะครับหรือ วังลุ่งอรุณพระนางลีนะครับนี่คือหลักฐานนะครับ พระพุทธจินเห็นเช่นนั้นตกใจนะครับ รีบคุกเข่าลง ทำความ คารวะทันที เพื่อรู้ว่าเป็นพระนางหลี่มเหสีฝ่ายซ้ายของฮ่องเต้องค์ก่อนจริง นี่คือหลักฐานนะครับคือหยก ประจำตำแหน่งของนางนั่นเอง
苏清楚，诸位不再端王，乐心结国之主播，
บางบุญจีนนี่ถึงกับร้องไห้เลยนะ
流落。
สงสารนางนะ ที่นางนั้นถูกมเหสีควายขวานั้น รังแกถึงขนาดจะเผานางทั้งเป็น โชคดีนะครับ ที่นางหนีรอดมาได้ แล้วก็มาอยู่ในป่าในเตาเผาถ่านเนี่ย ถึง18 ปี นางเสียใจร้องไห้ทุกวัน จนตาทั้งสองข้างนั้นบอดสนิท
送送郎。当初爱家西呀色太色，骄阳沙红色能阿婆公记命，达了米那归怀无外那么王不色。
水暗将有子，我心灵哎，无水爱呀，西有不爱有爱，相有能金多。
老虎作为为家在，浪到下西洋，用头浪兴。
心爱爱，相当为民生，不会剑下相之地，清楚生哎。
国有东兴多灾人，海得流落客在天。
天无你的口出西洋丢那当林，我望郎情。
哦，鬼王东一天风，海得一样灵，哎样灵。
老虎他啊，老虎他心得主专业，这个会生，这个会生，会得爱家做后患，免顾为怀抱啊咩？
พระนางหลีได้เล่าเรื่องให้กับเปาบุญจิ้นฟังถึงลูกของนางนะครับ บอกว่า เอาลูกของนางเนี่ยจะไปถ่วงน้ำ นะ แต่สนมโคจูนะ ทำไม่ลงก็เลยให้กับขันทีต่างลิ้มเนี่ย เอาไปให้อ๋องแปดเลี้ยง คือเลี้ยงไว้เงียบๆไม่ให้ใครรู้ นางบอกว่าเวลานี้ลูกชายของนางถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะอายุ18นะครับ เลี้ยงคู่กับลูกชายของอ๋องแปดนะ ทีนี้เปาบุญจิ้นนี่รู้นะครับว่า เด็กที่เลี้ยงคู่กับ ลูกชายของอ๋องแปดตอนนี้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้ว และฮ่องเต้องค์นี้ก็ไม่ใช่ใครนะครับ ก็คือ ลูกของพระนางหลีมเหสีฝ่ายซ้ายนั่นเองนะครับ นางเล่าเรื่อง ให้กับเปาบุญจิ้นฟัง ว่าลูกของนางนั้น ขันทีต่างลิ้มเอาไปให้อ๋องแปดเลี้ยง เอาไว้และเลี้ยงคู่กับอ๋องแปด นะ เปาบุญจิ้นก็บอกกับหญิงชราตาบอดว่า
王天。
เด็กที่เลี้ยงคู่กับลูกของอ๋องแปด เวลานี้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้ว และฮ่องเต้องค์นี้ก็ไม่ใช่ใคร ก็คือลูกของนางนั่นเอง
爱情的家最较恶，天用得恶到啥命？
我的无心也的无是到我的心正清。
每天不能所得，我说无来可应。
传说王说说的无，
最近当大我把声，
相压高头中书。
调将怪我做个啊！你呢？当你在讲你讲，乃是拜阳我的儿子，阿是你就
พระพุทธจิ้นพอรู้เช่นนั้นนะครับ
要是太子。
ก็บอกว่าไทยชื่อเนี่ยหมายว่าลูกของนางนะตอนนี้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้ว
我计划刚当下海，不可之子不可见。
บุญจินก็บอกว่าเขาจะรับหญิงชราตาบอดเนี่ย
你
ไปที่บ้านนะครับไปพักอยู่ที่บ้านของท่านเปา และเขาจะนำเรื่องนี้ทูล ให้กับฮ่องเต้ได้ทราบเรื่องว่า นางเป็นใคร ฮ่องเต้จะต้องรับรู้ นะครับตัวเองคือเสวยบัลลังก์อย่างมีความสุข แต่ปล่อยให้แม่ บังเกิดเกล้าของตัวเองเนี่ยทุกข์ทรมานอยู่ในป่าถึง18 ปี จะย้อนมาในตำหนักของฮ่องเต้นะ ฮ่องเต้นั้นเสวยสุขอยู่บนบัลลังก์โดยที่ไม่รู้เลยว่าแม่แท้ๆของเขานั้นทุกข์ทรมานอยู่ในป่าเนี่ย ถึง18 ปี
这的星座天地嘅，小哥哥多长车，老我小国强抗我，金安谢了，
谢了。
金星座登记南国康好给我，
谢多囊谢。
谢。
และนี่ก็เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่นะครับ ที่ขึ้นแทน ฮ่องเต้องค์ก่อนที่สิ้นพระชนม์ไปคือพ่อของเขานะครับ ฮ่องเต้องค์ใหม่นี่คิดว่าอ๋องแปดเนี่ยคือพ่อบังเกิดเกล้าของเขานะครับเพราะอ๋องแปด เลี้ยงคู่กับ ลูกชายของอ๋องแปดเนี่ย ทำให้ฮ่องเต้องค์นี้เข้าใจว่า อ๋องแปดเนี่ยคือพ่อแท้ๆนะครับ เพราะไม่มี ใครรู้นะครับ ตอนนี้มเหสีฝ่ายขวานี่ก็ยังอยู่นะครับ และมเหสีฝ่ายขวานี่ก็ไม่รู้ว่านี่คือองค์รัชทายาทลูกของพระนางหลี่มเหสีฝ่ายซ้ายที่อ๋องแปดแอบเลี้ยงเอาไว้ เงียบๆนะครับทำให้องค์มเหสีฝ่ายขวาเนี่ย ไม่รู้ความจริง คิดว่าเป็นลูกของอ๋องแปด นะ
正天看我，此乃一堂。
喂，阿诺哎，我阿将，我将公布得谁？囊囊爱我，爱我。
双向正天，东瓜火锅，此乃我命是一呀。
และแล้วเปาบุญจิ้นก็ได้เดินทางเข้าเมืองหลวงมา แล้วก็ขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้
小
来了，一家王水，令东国大学士，大红虎包文静为小红子，双卡这对几个？兄弟带王水吊记。
有子。因咩剑挑为地位，地位王后，索定王。包进哥哥，我祝万岁，万万
宝庆平心，
岁，两万岁！
宝庆，自从百年，事情如何？
天造万岁，为清在王，求治在民，听招百姓，所有我祝万岁。
宝庆动心报国，万民
启奏万岁，母亲今日过了，公国大事听奏。
老客有何大事，快快走来。
万岁，此事将刚天子，爱于百姓，日为华族，开恩赦罪，母亲不敢乱奏。
这个此刻我就会你可走来。
谢万岁！
พระบุญจินบอกว่ามีเรื่องอยากจะทูลถาม
万岁，
ฮ่องเต้ก็ถามมาว่ามีเรื่องอะไร
万物到达的门，
问大声。
咱们别阿是真
ขอถามฮ่องเต้ว่า ห้อง เป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
阿是真天子。
เป็นตัวจริงหรือตัวปลอมฮ่องเต้นี่โมโหเลยนะครับที่เปาบุญจินถามแบบนี้
老客所造太一去，金香天子来怀疑。水过金水会水往青山子，那个下送这个王子。刚下等刚有我，那是河马莫错意。如今天大在过水，金不错，金不错，老会冲天。太点相卡来，水里吹吹。风无天眼，何不哦？王所金鸡样边一样边回事。
哎，我没有，别，我进大家，
เปาบุญจิ้นนี่ถามแบบนี้เท่ากับดูถูกฮ่องเต้นะ
要爬进对，因为后当。
老客识晒所造，将地太子是何意？
万岁一时真天子，他可为非。
เปาบุญจิ้นบอกว่าถ้าเป็นฮ่องเต้ตัวจริงต้องมีหลักฐาน
事情是够
ฮ่องเต้บอกว่า
那有
ต้องการหลักฐาน
可在
ก็ได้
这里，何况我小无，谁人在，我今便是这样子。
ฮ่องเต้บอกว่าเขา
即将
เป็นทายาทตัวจริง ขึ้นเป็นฮ่องเต้ตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอม
哦。
爱定子无。
ต้องการหลักฐาน ฮ่องเต้ก็เลยเอา ตาตั้ง หรือตาแผ่นดิน ขึ้นเป็นฮ่องเต้ต้องมีตาแผ่นดินอันนี้ ยื่น ตาแผ่นดินให้กับปาบุญจิ้นดูนะครับ แล้วปาบุญจิ้นก็ถามมาแล้วรู้ไหมว่าพ่อแม่ของท่านเป็นใคร ถ้าท่าน เป็นทายาทตัวจริง
大门毕业，灵气靠记
这记字么？
顶这当
顶这当英武
乃是说，
乃是说好，
就
做下英武乃是写者，说好
做好些这恩，
写者，恩恩是字。
杨水，做好些这恩恩是
不错。
的。啊哇！如此说来，王妃这是顶天这了。
哈，人道相处，还无客的嘛。
ถามว่าจริงเคียงจื้อ
万岁乃是英明者，无色应当，并无蛇心不。
จริงหรือเก๊เนี่ย ป่าบุญจินนี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเพื่อต้องการที่ จะให้ฮ่องเต้องค์เนี่ยบอกมาว่า เมื่อเป็นฮ่องเต้ตัวจริงน่ะ พ่อแม่เป็นใคร
万岁，南清京敌太后，招罗为王直男，并为别的蛇心国无。
住口！
无眼落对。
我安王我金黄康，一龙挂金不应当，我爱提供这最可悲心妙西宫。
端王也将了，
王也不将落来的追，
这条杠。
这条一要帮。
要王贼，我进大家，一帮王。
คนนี้อมาตย์พังหงนะครับทูลกับฮ่องเต้ว่าเปาบุญจิ้นพูดแบบเนี้ยเท่ากับ หมิ่นฮ่องเต้ นะครับฮ่องเต้ก็สั่งจับเปาบุญจิ้นนะครับ ขุนนางคนนี้ก็บอกว่า เมื่อเปาบุญจิ้นพูดแบบนี้เปาบุญจิ้นต้องมีหลักฐาน ถ้าเปาบุญจิ้นรู้จริงว่า ฮ่องเต้องค์นี้เป็นลูกใครก็ขอให้พูดมา ถ้าไม่มีหลักฐาน เปาบุญจิ้นเนี่ย มีความผิดสถานหนัก ที่หมิ่นฮ่องเต้ เปาบุญจิ้นเนี่ยบอกว่า